ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เหลืออยู่ สาม นะฮะ มันจึงต้องมี
ครับ
สี่หาย
ครับ
ครับ
ไปหนึ่ง ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าคุณณวัฒน์ก็ถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันในกรณีที่เขาไปใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด ช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมองผมจะส่งคุณอ้อและคุณโกไปที่บ้านคุณณวัฒน์ไปดู
ครับ เออมันมันไม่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 
ไม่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 
ไม่ทำไมเล่าทำไม
ไม่ไม่เอาผมผมไม่ชอบเขาครับผม
คุณไม่ชอบเขา
ผมไม่ชอบเขาดูเลย
โดยการส่วนตัว
เป็นการส่วนตัวผมไม่ชอบเขา
อ่าคุณไม่ชอบไม่เป็นไรยังมีคนที่ชอบ
หนูถึงเกลียดเลยฮะ
ถึงเกลียดเลย
ถึงเกลียดเลย อันนี้ทำงานนี่ผิวเผินนะ
ผิวเผิน
สังเกตว่าคุณณวัฒน์เนี่ยอยู่ตรงนู้นหนูอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กันไม่ได้
ผิวเผินเลย
ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าเท่าไหร่
ภาษาทั่วไปเรียกว่า
ผมยัง ไม่สนิท
ไม่สนิทไม่สนิท
ไม่สนิทเลย
หนูเกลียดนะฮะ
เกลียดเลย
เกลียด
แต่จริงๆปอดใช่ไหม
และ
อ๋อปอดครับผม
ปอดปอดไหม
ครับ อาครับ
ฮะ
เนี่ยพวกหนูพี่อ้อไม่ไม่ค่อยชอบพี่ณวัฒน์อะไรแล้วอาล่ะฮะ
ผมเป็นทั้งพี่และเป็นเจ้านายด้วย
เนี่ยใจคนอะ
แต่เจ้านายรุ่นใหม่ต้องบุก
ใจ ไม่ใช่
ต้องบุก
ผมจะบอกให้ผมยิ่งกว่าบุกอีก
เนี่ยใจ
ผมต้องรักษาตัวเอง
ครับ
การเป็นเจ้านาย ตายจะผมเป็นอะไรไปสักคนแล้วนะเอางี้ดีกว่าท่านผู้ชม
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
ในเมื่อเป็นช่วงเยี่ยมๆมองๆเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่บ้าน
ครับ
สิบสี่ วันเขาทำอะไรบ้างกับคนที่ชื่อนวัฒน์ อิสระไกรศีล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้นะฮะถึงแม้จะอยู่ในช่วงกักตัว สิบสี่ วัน วันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามุมกล้องอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเราตั้งกล้องถ่ายกันเองครับ สิบสี่ วันเป็นอะไรที่หฤหรรษ์มากคุณผู้ชมไม่เคยอยู่บ้านนานขนาดนี้และไม่เคยที่จะอยู่แบบต่อเนื่องแบบนี้มันก็ต้องหาอะไรทำนะฮะอย่างแรกเลยก็ตื่นมาปั๊บดื่มกาแฟรดน้ำต้นไม้เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะฮะแล้วก็หนักไปทางทำอาหารนะฮะถ้าอยากรู้นะฮะว่าวันนี้ทำอะไรเดี๋ยวตามไปเลยนะครับหลายท่านคงงงนะฮะอาจจะไม่ได้ตามข่าวเอ๊ะทำไมคุณณวัฒน์ถึงถูกกักตัวเขาด้วยต้องบอกก่อนนะครับว่าเผอิญว่าไปร่วมงานกับดีเจมะตูมก่อนที่จะตรวจพบโควิดนะฮะประมาณสักสามวันหลังจากนั้นเมื่อดีเจมะตูมพบว่าเป็นโควิดผมก็เลยต้องไปตรวจด้วยนะฮะแต่ตรวจแล้วนะครับทั้งระบบเร่งรีบและระบบเข้าแลบก็ไม่พบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะก่อนที่เราจะกลับไปทำงานนะครับผมก็ต้องกลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อจริงๆมีกิจกรรมหนึ่งที่ผมมีความสุขมากและใช้เวลาได้คุ้มค่ามากเพราะว่าไม่เคยอยู่บ้านนานๆก็คือทำกับข้าวสิ่งสำคัญก็คือเราทำกับข้าวให้หมาทุกวันด้วยตัวเองครับกักตัวอยู่บ้านไม่ใช่น่าเบื่อนะครับสำหรับผมผมโอเคนะฮะไม่มีปัญหาครับเข้าครัวดีกว่าครับไปคุณผู้ชมครับกิจกรรมประจำวันนะฮะสายๆเราก็จะต้องทำอาหารให้หมานะครับแต่ก่อนอะ ที่บ้านก็ อาจจะทำมื้อหนึ่งแล้วก็กิน สองสาม วันแต่ตั้งแต่อยู่บ้านนะครับสบายมากทำทุกวันก็วันละประมาณหนึ่งกิโลครึ่งแบบนี้หมูล้วนๆเลย นี่ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ ก็จะใส่ผักลงไปด้วยนี่เป็นกะหล่ำปลีนะฮะหั่นเล็กๆหมาที่บ้านนี่กินผักด้วยนะครับ ใส่ซอส หอยนางรมนิดนึงนะครับ ใส่น้ำปลา น่ากินมาก มันเป็นสูตรของผมเองนะฮะ อร่อยมากคุณผู้ชม จะต้องใส่ไข่อีกห้าฟองนะครับ ตัวละฟอง นี่ห้าฟองเรียบร้อย มันจะนัวๆแบบนี้ น่ากินไหมน่ากินไหม อาหารสำหรับน้องหมาอย่าให้เค็มจัด เดี๋ยวเขาจะเป็นโรคไต ถ้าเกิดทำอาหารให้สุนัขอย่าลืมนะ เอากะหล่ำปลีก็ได้ แต่แอบใส่เข้าไปเพื่อให้ไฟเบอร์ครับ เขาจะได้สุขภาพแข็งแรง แต่อันนี้เป็นของน้องหมานะ เสร็จเรียบร้อย ทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ไม่ได้ทำโชว์อย่างเดียว เป็นอย่างนี้ทุกวัน ถ้าผมไม่อยู่ก็มีคนทำได้ครับ เพราะว่าสอนเอาไว้เรียบร้อย ไป เดี๋ยวไปเลี้ยงหมากันนะครับ ตอนเช้าเป็นอาหารสำเร็จรูปนะฮะ อันนี้ให้เฉพาะมื้อประมาณสี่โมงเย็นนะครับ อันนี้สำหรับตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ชื่อตูบ เป็นตัวที่มาใหม่ เพิ่งมาได้ประมาณสักปีเดียว เป็นหมาที่ถูกลุมอยู่ข้างถนน บาดเจ็บมาก อายุประมาณสักสองเดือน ผมก็ลงไปช่วยอยู่ที่กลางถนน ปรากฏว่าหลายตัวลุมมากเลย ไม่รู้จะทำไง แล้วเขาก็กำลังจะตาย ชัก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  ผมก็เลยแบบเอามือเข้าไปคว้าไล่หมาตัวใหญ่ได้ ปรากฏว่าถูกกัดเต็มไปหมดเลยตรงนี้ ตั้งสติได้ไปเอาผ้าในรถมาไล่อีกทีนึงแล้วเอาผ้าครอบแล้วขึ้นรถไปรักษาที่โรงพยาบาล รักษาอยู่ประมาณเดือนกว่า เดินไม่ได้นะครับตอนแรก จนในที่สุดก็เดินได้ กายภาพบำบัด แล้วช็อตด้วยไฟฟ้า หมดเงินไปประมาณแสนหนึ่งฮะ เป็นตัวที่ปัจจุบันนี้ยังวิ่งไม่ตรงครับ อันนี้ของเจ้าตูบนะ ตัวโปรดของผม ที่สำคัญคือเมื่อเอามันไปส่งโรงพยาบาลกลางดึกตอนประมาณสามทุ่ม ผมต้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าสัตวแพทย์บอกว่าไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาล เพราะมันมีเยอะมาก ไปถึงปั๊บหมอก็ต้องฉีดบาดทะยัก แก้อักเสบ แก้บ้า ฉีดกระทันหันเลยนะ ห้าเข็มแบบลึกๆเลยอ่ะ ก็หลังจากนั้นฉีดอีกเดือนละสองเข็ม ทั้งหมดอีกหกเดือน เจอเข้าไปประมาณสิบกว่าเข็ม แต่ว่าพังไปหมดทั้งมือเลยครับ ค่าแพทย์ก็หมดไปประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทครับ เนี่ยฮะ ตัวที่เดินไม่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มเดินได้แล้ว อ่ะ ของหนู เดี๋ยวเขาก็กินหมดนะ กินจุมาก นี่แหละครับ หนึ่งแสนบาท หน้าไม่เหมือนหมา หน้าเหมือนสุนัขจิ้งจอก โอเค วันนี้ตั้งใจว่าจะทำแกงเผ็ดหมู วิธีการทำนะครับ เริ่มต้นจากกะทินิดหน่อยพอนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากอ้วน ทำให้มันมันเพิ่มโดยการใส่น้ำมัน olive oil นิดนึง อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูก เสร็จเรียบร้อยน้ำพริกนะครับ น้ำพริกอย่างแรกคือน้ำพริกแกงเผ็ดนะฮะ ไฟต้องเบาสุดเลยนะครับ อันนี้สำหรับหนึ่ง หนึ่งถ้วยใหญ่ๆ ผสมกับนี่ อันนี้เป็นเคล็ดลับ น้ำพริกแกงเหลืองครับ แกงเหลืองใต้เนี่ยแหละครับครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งนะครับ มันจะทำให้สีสวยหอม เสร็จแล้วก็รีบผัดหมูเลย เอาหมูลงไปคลุกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่น้ำนิดนึง ถ้าใครไม่กลัวอ้วนก็ใส่กะทิเพิ่มได้นะครับ หมูนี่แนะนำเป็นหมูสันในนะครับ หมูสันในมันจะนุ่ม เวลาหั่นก็ไม่ต้องให้มันชิ้นเท่ากันนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่มะเขือลงไป อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะครับจะใส่ไม่เหมือนชาวบ้านผัดไปเลยนะครับน้ำจะขลุกขลิกถ้าใครมีน้ำสต๊อกก็ใส่เป็นน้ำสต๊อกไปนะครับสูตรของผมไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผงปรุงรสนะครับเราก็เริ่มปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว นี่พอแล้วน้ำปลานิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมนะครับก็จะใส่กระชายเพิ่มใส่พริกไทยอ่อนแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าด้วยต้องต้านโควิดหน่อยคุณผู้ชมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับไม่ต้องใส่อะไรเลยสูตรเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำพริกแกงเหลืองครึ่งหนึ่งนะครับเรียบร้อย แกงเผ็ดหมูสูตรคุณณวัฒน์ครับนี่ โอ้ยน่ากินมาก หอมจริงๆทำน้ำแค่นี้พอนะครับน้ำขลุกขลิกจะได้ราดข้าวได้อย่าทำน้ำแบบเหมือนกับน้ำแกงเต็มหม้อไม่เอานะครับแบบนี้กึ่งผัดกึ่งแกงหมูเป็นหมูสันใน รับรองอร่อยแน่นอน คุณผู้ชมครับคงเห็นแล้วนะครับว่าสิบสี่วันของผมรับรองว่าเป็นสิบสี่วันที่คุ้มค่าแน่นอนครับไม่มีวันไหนนะฮะที่จะว่างเพราะเราหากิจกรรมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สิบสี่วันเราเดินทางมาครึ่งหนึ่งแล้วบอกคุณผู้ชมเลยครับบางทีนะฮะวิกฤตก็เป็นโอกาสเพราะทำให้ผมนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมากขึ้นได้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้ create งานและที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้นะฮะโลกมันแคบครับยังสามารถทำงานได้และวันนี้ผมบอกเลยครับไม่มีใครเคยเห็น product ผมมาก่อนนอกจากท่านผู้ชมทางบ้านทางรายการ Today Show เท่านั้นและนี่คือความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับของแบรนด์นางงามของเราซึ่งผลิตน้ำหอมระดับสากลจริงๆนะครับวันนี้นะฮะขออนุญาตเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมตัวเป็นเจ้าของเลยวันนี้แบบพิเศษสุดๆนะฮะเดี๋ยวบอกกันนะว่ามีอะไรบ้างมีทั้งหมดสี่กลิ่นนะฮะสองกลิ่นแรกเป็นของคุณสุภาพสตรีนะครับกลิ่นแรกนั่นคือ Miss Grand Paris จะหอมแบบสไตล์ตะวันตกนะครับมันจะดูแบบไฮโซโต้ลมมากหอมสุดๆเลยอ่ะผู้หญิงคนไหนถ้าเกิดได้ฉีดปารีสออกไปถ้าไม่มีใครทักนี่ผมว่าแปลกแล้วล่ะนะฮะหัวน้ำหอมมาจากที่ฝรั่งเศสทั้งหมดนะฮะและขั้นตอนการผลิตของเราเนี่ยได้ certificate มากมายนะครับรวมถึงโรงงานผลิตของเรามี certificate ที่เรียกว่าดีที่สุดที่หนึ่งนะฮะในประเทศไทยและในโลกด้วยซ้ำถ้าใครอยากได้กลิ่นของดอกไม้นะครับผสมกลิ่นของความคลาสสิกสไตล์ของตะวันตกสไตล์ของปารีสนะครับสมกับที่เป็นหัวน้ำหอมที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสอันนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่าถือว่าหอมหรูดูดีนั่นก็คือ Miss Grand Paris สีชมพูนี้นะครับต่อไปนี่ Miss Grand Seoul Miss Grand Seoul นะครับจะมีความเซ็กซี่นะฮะสมกับเป็นชื่อเมืองโซลถือว่าเป็นเมืองที่มีแฟชั่นมากที่สุดในเอเชียโอ้โหต้องเอาตรงนี้แล้วกันนะนี่โอ้โหถ้าใครชอบแบบ J-pop K-pop ทันสมัยนะฮะออกสไตล์วัยรุ่นมากขึ้นแอบเซ็กซี่นิดหน่อยนะฮะออกสไตล์แบบฉีดปั๊บดูอายุน้อยลงเลย Miss Grand Seoul อันนี้แบบการันตีได้เลยนะครับดูนะครับว่าของเราทุกทุก item นะฮะทั้งสี่กลิ่นของเราเนี่ยขวดเราพิถีพิถันทำเฉพาะแบรนด์เรานะครับไม่ได้ซื้อขวดสำเร็จรูปมาและที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้มีติดสติกเกอร์นะครับเราใช้ในการปั๊มลงไปในขวดแก้วเลยซึ่งถือว่าเป็นงานพิถีพิถันที่สุดสไตล์ของน้ำหอมใน ต่างประเทศแบรนด์ดังๆมากมายนะฮะทุกอย่างครบถ้วนหมดนะฮะอันนี้แนะนำสำหรับคุณผู้หญิงอีกหนึ่งกลิ่นส่วนอีกสองกลิ่นครับกลิ่นนี้มิสแกรนด์มิลานนะครับสำหรับคุณผู้ชายสีเทาๆแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบประมาณว่าคลาสสิกนะครับคลาสสิกแล้วก็ดูเป็น sportsman นะครับ หอมมาก ดูมีสไตล์อ่ะดูเหมือนมิลานอิตาลีดูเหมือนแบบ fashion week ในยุโรปอ่ะเป๊ะเลยฮะเป๊ะน้ำหอมเหมือนพวกนักแสดงอันนี้สำหรับคุณผู้ชายที่ต้องการความคลาสสิกแต่เป็นคลาสสิกแบบสไตล์ฮอลลีวูดผสมแบบในแบบมิลานนะครับในแบบปารีสนะครับแล้วก็ดูคลาสสิกแบบน่าค้นหามากๆใครที่ฉีดอันนี้ปั๊บผมบอกเลยฮะโอ้โหดูหล่อนะฮะแล้วก็ดูทันสมัยดูแพงขึ้นมากระทันหันเลยครับมาอีกหนึ่งกลิ่นนะครับอีกหนึ่งกลิ่นกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมตัดสินใจเลือกเองนะครับนี่ก็คือ Miss Grand Rio เป็นกลิ่นที่ผมเป็นคนเลือกและผสมเองส่วนทั้งสามกลิ่นนี้นะครับเรามีการผสมกันหลายครั้งหลายเดือนนะครับแล้วเราก็สุ่มตัวอย่างจากจำนวนหนึ่งร้อยคนว่าชอบประมาณไหนเสร็จเรียบร้อยถึงกลายมาเป็นทั้งสามกลิ่นนี้แต่กลิ่นสุดท้ายนี่ขอถืออภิสิทธิ์นิดนึงเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากและผมหลงไหลกลิ่นนี้ที่ประเทศบราซิลผมก็เลยตั้งชื่อกลิ่นนี้ว่า Miss Grand Rio ย่อมาจาก Rio de Janeiro ที่บราซิลนั่นเองที่บราซิลนะครับก็จะมีเกี่ยวกับประเพณีคาร์นิวัลนะครับชีวิตที่มีสีสันมีความสุขมีปาร์ตี้มี beach ชายหาดมีพระอาทิตย์มีแสงแดดทุกคนจะเป็นแบบ Sun and Sand นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนจะแบบหอมแบบชนิดที่เรียกว่ามีบุคลิกของตัวเองขออนุญาตฉีดฝั่งนี้นะฮะ ใครที่ชอบน้ำหอมแบบแรงๆน้ำหอมแบบทุกคนต้องเหลียวหลังเข้าไปในลิฟต์ปั๊บคนต้องถามว่าคุณฉีดอะไรแนะนำเลยนะครับนี่ห้ามพลาดเด็ดขาด Miss Grand Rio นะครับของนางงามอันนี้นะฮะถือว่าเป็นสุดยอดนะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมเพิ่งจะ launch เดี๋ยวนี้เป็นครั้งแรกนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมรอแล้วครับไหนๆก็ไหนๆนะครับถึงแม้ว่าจะในยุคโควิด สิบเก้า ผมต้องกักตัวอยู่บ้านแต่ผมขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับชาว Today Show นะครับอุดหนุนผมด้วยนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกักตัว สิบสี่ วันได้ครึ่งทางแล้วแต่ผมยังมีไฟนะครับวันนี้หนึ่งขวดราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชมครับใครที่สั่งหนึ่งขวดวันนี้นะครับคุณสามารถจะเลือกได้จะใช้กลิ่นอะไรก็ได้หนึ่งขวด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสั่งทันที หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code สั่งหนึ่งขวดคุณสามารถเลือกได้อีกหนึ่งกลิ่นอีกหนึ่งขวดฟรีทันทีวันนี้ในราคาเดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับและเรายังแถมนี่เซรั่มรักแร้ให้อีกสองครับและ hand gel plus นะครับอะโลเวล่ามาจากเม็กซิโกให้อีกหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ให้ฟรีนะครับเพราะช่วงนี้นอกจากหอมแล้วเราต้องอยู่ห่างไกลจากเหล่าบรรดาเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียแล้วก็โควิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เราให้ไปเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านย้ำนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ออกทีวีอยากขอกำลังใจทุกๆท่านที่ชมรายการ Today Show ด้วยนะครับผมอยู่บ้านเดี๋ยวจะตอบด้วยตัวเองทุกๆ message เลยนะครับโทรทันที หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที แอท ณวัฒน์นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่อยากให้ทุกคนนะครับลองน้ำหอมที่ผมผลิตขึ้นมาภายใต้การนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับและมีมาตรฐานในการผลิตค่อนข้างสูงมาก และผมเลือกด้วยตัวเอง และนี่คือมิติใหม่ของการผลิตน้ำหอมฝีมือคนไทย และผมต้องการขายกลับไปในต่างประเทศ ขอแรงสนับสนุนนะครับ ขอแรงใจจากทุกๆท่านนะฮะที่เป็นแฟนรายการ Today Show ในวันนี้นะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้เป็นราคาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ราคาที่ตั้งขึ้นมา เพื่อบอกว่ามันแพง เพราะเราเสียภาษีสรรพสามิตในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ขวด โทร หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ย้ำช่องทางติดต่ออีกครั้ง หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที ด่วนที่สุดเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ และนี่คือผลงานชิ้นใหม่ของผมนะฮะ ใหม่เอี่ยมอ่องที่นี่เป็นที่แรกต้องอย่าพลาดนะครับ โทรด้วยนะครับ โทร หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที นะครับ วันนี้ผมจะรออ่าน message แล้วรอดูซิว่าจะมีคนโทรมาสักกี่คนด่วนที่สุดผมให้ทั้งหมด สามร้อย สิทธิ์นะครับ เพราะนี่ใหม่เอี่ยมอ่อง ทุกคนจะต้องได้ใช้ก่อนใคร และโปรโมชั่นพิเศษมีเฉพาะรายการ Today Show เดี๋ยวนี้เท่านั้นนะครับ การันตีคุณภาพความหอม ความพรีเมียม ความมีระดับโดยตัวผมณวัฒน์ครับ หนึ่งสองสามห้า หรือ แอท ณวัฒน์ครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ และขอบคุณทั้งสามท่านในสตูดิโอด้วยนะครับ
นี่ไงเห็นไหม
โอ้
ไม่เคยว่างเว้นจากการทำงานเห็นป่ะเห็นป่ะ
โอ้โห
แล้วต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมครับ นี่เป็นครั้งแรกที่คุณผู้ชมได้เห็นและที่นี่เป็นที่แรกครับ
ใช่เพราะนี่คือการเปิดตัวครั้งแรกของน้ำหอมของเขานะครับก็ทำใหม่ล่าสุดเลยนี่คือมิสแกรนด์มีสี่กลิ่นด้วยกันนะฮะเกิดสน
ครับ มิสแกรน ก็จะมีกลิ่นของริโอมีกลิ่นของมิลานมีกลิ่นของปารีสมีกลิ่นของโซล
ฮะ ณวัฒน์นี่เป็นคนอยู่เฉยไม่เป็นจริงๆฮะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
จริงๆอ่ะ
ผมคิดว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความพยายามสักอย่างนะตั้งใจสักอย่างทำอะไรก็ได้ทำไปเรื่อยๆนะฮะแต่ณวัฒน์นี่ไม่ได้ทำแล้วไม่คิดนะฮะโอ้
มากอ่ะ
คิด
อีตานี่คิดมากคิดจริงๆฮะ
แล้วคิดเยอะด้วยนะ
ใช่ผมว่าคงจะฉีดสารอะไรเข้าไปแน่นอน
<laughs> อ๋อมีหน้าเวลาเดิน
ฮะ เออไม่ใช่อันนั้นแย่แล้วอันนั้นแย่แล้วนะฮะก็อย่าพลาดนะครับใครที่เป็นแฟนเขาหรือใครอยากจะลองดูก็
อ๋อนั่นแย่แล้ว ครับ
ห้ามพลาด
ติดตามดูวันนี้เวลาของเราหมดแล้วคงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ